เหือแหง ไอ้คำเอ
เขาต้องกล้าเขากล้าทาย
้ย
ไอ้คำเอ้ย
ต้องกล้าเข้าหาคนที่เขาอยาก
เป็นอย่างนั่งกันแกล้งบอกเพิ่นมาสังหาร
กล้าเว้า กล้าเว้ากล้าสอน กล้าเล่น
ใจเจ้ากับนายพันสั่งดำนอเอาหายสีเซผู้เลย เอานอเอาหาย เสียแห้งพังขี้อายแปลงกายเป็นกระหอกดอน เสียแห้งคิดอ่อนซ้อน กับความงามอายเจ้าไม่มาเว้าต่อผานาง ละไอคำเอ้ย เจ้างามแต่รูปร่าง ละไอคำเอ้ยเจ้างามแต่รูปร่าง บ่สมพี่น้องฟันหาง มันเป็นคำด่าลูกว่าเนี่ย ใจเจ้าดำปานกาบผีหายังยอมแพ้ ยอมแพ้สาธุแม่ สาธุแม่มันบ่คือไหวคันเขาลาใบมารับอันนี้มันคำไหนคือสาธุแม่ สาธุแม่สาธุสาธุน้ำใจ สาธุแม่ ขั้นกูตายวันนี้ คนบ่ดีกูสาบเสง เนื้อของกูให้สูแบงกินทั่วเมืองทั่วบ้านกินกันให้ดอกทั่วเมือง ไผกินกูให้เกิดเรื่องอาเพศใหญ่ภัยพิบัติ มีลมฝนกระพือพัดถล่มจมนอผืนลาสาธุเด้อ สาธุเด้อขอให้คำของข้าสมใจได้สาบแสง พังคี เอ้ยเมื่อลมนอนแอ่งแม่งตายมอย ละแมงลง
<laughs> ตายตายไป
ได้
ยอด
ตายกับตายมันจะคือเนี่ยเด้อ
เอาไหม เก็บลายเด้เด้ทาน
ละเจ็บหลายเด้ เด้ทาน ลูกธนูในพระ
ทำไมไม่ซ้อมจับไมค์ไปเลยยังไงก็ได้จับไมค์อยู่แล้ว
ลูกธนูในพานปักกลางห้างกะหอกดอน
ไปซื้อไม้ไวเลสเลยปาล์ม้
โอ ย ลมหายใจกะอิดอ่อน
แม่แม่ครับไม้ไวเลสของปาล์มต้องเข้าแล้วแหละ
แมน ลมหายใจไก่อ่อนนอนตัวก็เดวดิน
จริงๆแล้วต้องใช้ไม้ไวเลส
เดวดิน
สีเมียสิ้น
สิเบิดสิ้นดอกเหือแหง
โยเครื่องนึง ละไอคำเอ้ย
ไอ้คำเอ้ย
โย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 ก้มไป
เข้าเหลินแทนนี่
ละไอคำเอ้ย เจ้าเป็นหยัง เป็นหยังนั่งเป็นหยังนั่งกันแกล้งบอกเพิ่นบอกเพิ่น
ก็ต้องเอาชุดขาวก็ได้
มาสังหาร
เอาสุดสี
ใจเจ้า
ใจ
เหมือนแม่
กับ
เจ้ากับใจเจ้ากับนายพัน
สีต้นโพเหมือน ผาสีอัน ผาเจ็ดสี
ใจเจ้ากับนายใจเจ้ากับนายพานสั่ง
ทางนี้ก็เฮ็ดทางเฮ็ดกับสีหน้าแบบสายใจแม่เขาบ่รู้เรื่องอย่าง
โน อับหาย
ออกมาทายดีๆนะ
น้ำเขาดอกเพราะมันเขาว่านั่นแม่นบ่ล่ะ
อยู่ในหลืบอยู่จะสวยเห็น
ดำนออับหายเสียแหงความขี้อาย
เอาล้ำจะได้ก็ได้ให้น้ำตาเจ้าของออกมาได้
ตบหน้ากับพ่อ
มันจะออกมาอีก
เสียแหงความขี้อายเสียแห้งบ่พอ
เสียแหงเสียแหงทั้งขี้อาย
ตบนายพอมันจังเป็นตาไห้ กัดแขวของแล้วก็ดิ้น
เสียแหงทั้ง
ความขี้อาย
ขันรับบ่สุดมันถือว่าให้ได้ลูก
เสียแหงความขี้อายเป็น
มันต้องแม่นคีย์ด้วยมันต้องแม่นเนื้อด้วย
แปลงเป็นกระหอกดอน
มันจังสิว่าได้
เสียแหงคิดอ่อนซ้อน
อ่อนซ่อน อ่อนซ่อน
เสียแห้งที่แหลกบ่ทันเกียรติเสียแห้งเสียแห้งพังขี้อายแปลงกายเป็นกระหอกดอน
ยังก่อขนมยังก่อกินขนมลงท้อง
เสียแห้งคิดอ่อนซ้อนกับความงำไอเจ้ามังมาเว้าต่อ
อารมณ์นี่ อารมณ์นี่คือ เฮ็ดน้ำเขา
เห็นคักค่ะ
ดีน้ำเขา
ดีนะเขาคักคักแต่เขาว่าเห็นคา
เออ เดี๋ยวพี่เปาน่ะจะถึงอารมณ์เนี่ย
อ่างเปาแต่เดี๋ยวนี้ต้องเป้ากันสิให้เลยเด้
ไม่ไม่ไม่ส่ง อ้าวนั่นนั่นแม่
มันน้ำตาผ่านหน่วยแล้ว
อย่าบิวแม่อย่าบิว
เขาไม่เห็นค่าเรา
อารมณ์ดีก็จะอารมณ์คุ้นๆนี่แหละ
พี่ตัวละครเด่น
กันออกมาชีวิตจริงนะ
ครับ
กันออกมาจากชีวิตจริงนะชี
เขาก็เอาเรื่องเล่าจริงแล้วพระเอกเอา
วิต จริงกันออกมาเพราะว่าตัวเราเนี่ย
บิวมาเลย
บิวมา
ฉันออกมาคือบิวมาเลยว่า
บิวให้มันหายอยู่
มิวมันไห่เลยออกมา
เรื่องไม่เต็มที่ว่าเขาเฮ็ดสีนี้แล้วเขาสิเปลี่ยนเป็นสีใดเลยเก่ง
พี่เปาวังมาไห้แล้วกูไห้เอง
กูเสียหายบิวมึงเอง
เอา
ก้อนขืนหากูสิพามึงบิว
ละเก็บไรเด้ทาน
ละเจ็บหลายเด้เด้ทาน
ดันออกมาให้มันได้หายดู
ลูกธนูในพานปักกลางห้างกะหอกดอน
ปักกลางล่างปักกลางล่าง
ปักกลางล่าง
เออ
ปักกลางล่าง
เมียน ปักกลางล่างก็
ลูกธนูในพานปักกลางล่างกะหอกดอน
โอ้ย
โอ้ย
เออ
ลมหายใจกะอิดอ่อนนอนตกงอกะแดวดิน ที่เบิดสิ้นดอกเหือแห้ง
โยกขึ้นโยกโตขึ้น
ละไอคำเอ้ย
ที่ไปหาเขาคุณ
สีหนามัน
เป็นอย่างนั้นมากันแก่ เป็นอย่างนั้นมากันแก่งบอกเพิ่นมาสั่งหาร
ให้มันสาใจกับว่าน้ำตาที่บอก
จังสิอารมณ์ลำบทจังสิเพราะ
ใจ
ไอ้
ว่า
เจ้ากับ
คำ
inner
อัน
ขันสันน้ำตาที่บอก
เราถ้าได้แม่น
แม่น
ละไอ้คำเอ้ยเป็นอย่างนั้นมากันแกงบอกเพื่อนมาสั่งหาน
บ่ถ้าแม่นเนื้อแล้วมันสิง่าย ทั้ง acting ทั้ง inner
มาสั่นน้ำตาที่บอกดิ
ละไอ
ทั้งบท
แต่ว่าอันก่อน้โศกของลำเพื่อนยากยาก
คำเอ ย เป็นอย่างนั้นมากันแก่งบอกเพิ่นมาสั่งหาร ใจเจ้ากับนายพานสร้างดำโนเอาหาย
อย่าไหลอย่าไหลใจเจ้ากับได้พันสั่งดำโนเอาหาย
ใจเจ้ากับนายพานสร้างดำโนเอาหาย
ใจกับนายพันสั่งดำ
เสียแห้ง
ดำโนเอาหาย
เสียแหงพังขี้อายแปลงเป็นกระหอกดอน
กระดอก
น้ำตาไหลตรงนี้
เสียแหงคิดอ่อนซ้อนกับความงามไอ เจ้า ไม่มา เมาต่อพนา
อย่าให้ไหลอย่าให้ไหล
ง
ไหลหมายมาเว้าต่อผานาง
โอ้ยสีไห้น้ำพังคีแล้วตอนนี้ตาโหงหน่วย
ผมกับที่ให้ผมปวดแขน
ต่อพนาง
ปวดแขนแห้งตอนนี้
ละไอคำเอ้ย
ตามใจ
เจ้างามแต่รูปร่างเจ้างามแต่รูปร่างบ่สมพีโนปัญหา
เออ สี่มันเลยสี่หนามัน
เจ้างามแต่รูปร่างบ่สมเพนอฟัน มันสะใจมัน
เจ้างามแต่รูปร่างบ่สมพีโนปัญหา
ไอ้คำเอ้ยเจ้า
ไอ้คำเอ้
งามแต่รูปร่างใจพีนอบ่สมพีนอฟัน
เออเน้นคำว่าน้อเน้นคำว่าน้อ
เออ เน้น อารมณ์มาอารมณ์
แม่น
คือเน้นคำ
ละไอ้คำเอ้ย เจ้างามแต่รูปร่างบ่สมพี
เออรับไปลง
บ่สมพีนอ
บ่สมพีนอปัญหา
นอเหลือใจไหมลูกนอ
นอ นอ
บ่สมพี
ละไอ้คำเอ้ย เจ้างามแต่รูปร่างบ่สมพีนอปัญหา
เออ
ใจเจ้าดำปานกาผีหายังยอมแพ้
กินกันแล้วนี่แล้วเหรอเนี่ย
นี่ซับครับใจเจ้าดำปานกาผีหายังยอมแพ้
ไม่ได้กับของไทย
ใจเจ้าดำปานกาผีหายังยอมแพ้
ที่จะไปเปิดเบิ้ง
สาธุเม
สาธุแม่
สาธุเมแบบเดี๋ยวใจสาธุเม
แต่มันถือไม่ยังไง
มันเป็น
ก็ได้
คนเหตุการบ้านตัวตามนี้
สาธุเม
มันเป็นคนเหตุการบ้าน
สาธุแม่
แต่สั่นเขาไม่ได้จบ
แล้วก็ยกมือขึ้น
สาธุแม่
แต่เขาไม่ได้
เมมือหนึ่งไปก็ได้สาธุ
จบอันแพทย์จบพยาบาล
สาธุแม่
ซุมนี้เขามักเหตุการบ้าน
เออ
เว้าสุดเสียงเลยจังค่อยยกมือกัน
ละสาธุแม่
ให้น้ำให้น้ำ
ยังเมา
เหลือใจ
เดี๋ยว
เอาตัว
คันกูตายวันนี้คนบอดีกูสาบแสง
บ่ สาธุแม่ขั้นกูตายวันนี้คนบ่ดีกูสาบแสง
พังคีสาวพังคีสาว
คันกูตายวันนี้คนบอดีกูสาบแสง
เนื้อของกู
เนื้อของกูให้สูแบงให้สูแบง
ให้สูแบ่ง กินทั่วเมืองทั่วบ้าน
กินทั่วเมืองทั่วบ้าน
ปันกัน
ปันกันให้ดอกทั่วเมือง
ไผกินกู
ตะวันเรียบ
ให้กินกูให้เกิดเรื่องอาเพศใหญ่ภัยพิบัติ แอนบอกครับพ่อ
มีลมฝนลมพัด
มีลมฝนกับพือพัดต้องเฮ็ดมือบ่ครับ
นะว่าเป็นอย่างมันเป็นคำสาจามันจะออกอารมณ์ของมันจะออกมาเองหรอก
เดี๋ยวกับ
มีลมฝนกับพือพัดพัดลมจมนอผืนลาง
เดี๋ยวลมเดี๋ยวจะพัดลม
สาธุเด้อ
มาผัดให้
ละสาธุเด้อ
เออ ขันพอรับขันพอรับได้ก็สาธุเด้อ
ละสาธุเด้อ
สาธุเด้อ ขันพอรับพอจะออกนอก
มันยันไหล
เด้อ
ที่
ผมยันไหล
แม่หลดเลียใจแม่เด้อ
ขันรับได้
คือยังเขาติดสาบแซงเขาน่ะแม่
สาธุเด้อสา
สาธุเด้อ
มาเลย กรีดออกมาเลยค่ะ
สาธุเด้อ
สาธุ สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
สาธุสาธุเด้อน่ะคือสาธุนอกที่แต่ว่า
ครับ
สาธุเด้อ สาธุเด้อขอให้คำของขากลับมาที่คือเก่า
ละสาธุเด้อ
เอาล็อกเลย สาธุเด้อ
เอา
เออ
ละสาธุเด้อเอาซ้ำนี่พ่อกันเด้อเอาซ้ำนี่ซะพ่อ
สาธุเด้อรับได้
ผมญาติผมไหล เดี๋ยวจะ
มันออกนอกเรียงแต่มันมวนเด้
ละสาธุเด้อ ละสาธุเด้อ
เออ สาธุเด้อสาธุเด้อ
ละสาธุเด้อ
เออนั่นละแล้วจะไปจานสาธุเด้อมาที่นี่
ละสาธุเด้อ
เออสาธุ
สาธุเด้อ
เออ
มันมาซ้ำใหม่ใช่ไหมครับ
แม่นเลย เอากลับที่ขึ้นมาอย่าไปเราไปเลยเด้อ
อยากกลับบ่ได้
สาธุเด้อสาธุเด้อ
ละสาธุเด้อ
เออ
ละสาธุเด้อ
สาธุเด้อ แค้นเสีย
ละสาธุเด้อ
ขอให้
ขอให้คำของข้าสมใจได้สาบแสง ละพังขี้เอ้ย
เมื่อลบนอนแอง แมง
เบิดลมนอนแองแมงตายงออ่อย ละแมงลง โอ้โอ้โอ้ ย โอ้โอ้
โอ้ยอินแห้งคู่ไกลแล้วไห้เราคนไหนบ่
มันได้ รับแต่เรื่องของ
ไม่เลี้ยใจ
ผมยานผมเปลี่ยน
ก็พอรับหนึ่งกับน้ำตาออกได้เนี่ยคำพูดว่า มันที่มาของมันเอง
อย่าลานะคะ